สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านดอนกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 นำเสนอโครงงานสุขภาพนักเรียนปี 2567 เรื่อง 6 ก้าวเปลี่ยนชีวิต พิชิตอ้วน สมส่วนสมวัย
ที่มาและความสำคัญ จากรายงานการประเมินภาวะโภชนาการประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวนทั้งหมด 68 คน อ้วนและเริ่มอ้วนคิดเป็นร้อยละ 11.76 จากการสำรวจพฤติกรรมนักเรียนมีปัญหาภาวะอ้วน พบว่าไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบการเคลื่อนไหวร่างกาย มีพฤติกรรมเนือยนิ่ง ชอบกินขนมหวาน น้ำหวาน และน้ำอัดลม พวกเราคณะกรรมการนักเรียนจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ปรึกษาครูเพื่อจัดทำโครงงานสุขภาพ โดยได้แนวคิดจากการไปเที่ยวงานวัด ซึ่งมีกิจกรรมสนุกๆที่หลากหลายให้เราทำ ก็เลยนำมาปรึกษาครูที่ปรึกษาเพื่อทำโครงงานแก้ไขปัญหาสุขภาพของนักเรียน เรื่อง 6 ก้าวเปลี่ยนชีวิต พิชิตอ้วน สมส่วนสมวัย นี้ขึ้น
วัตถุประสงค์โครงงาน 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักรู้และให้ความสำคัญของการออกกำลังกาย และมีวิธีการจัดกิจกรรมทางกายที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง วันละไม่น้อยกว่า 60 นาที ร้อยละ 100 2. เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนมีน้ำหนักเกินเกณฑ์ ให้ได้รับการแก้ปัญหาให้อยู่ในระดับสมส่วน ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 3. เพื่อให้เด็กวัยเรียนมีความรู้ในเรื่องกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ ได้ถูกต้องเหมาะสม ส่งผลให้มีสมรรถภาพทางกายเหมาะสม ข้อ 4 เพื่อออกแบบนวัตกรรมกิจกรรมทางกายให้เหมาะสมกับนักเรียนที่มีปัญหาอ้วนเกินเกณฑ์ ได้ใช้อย่างเหมาะสมกับสภาพปัญหาอย่างแท้จริง
วิธีการดำเนินโครงงานของเราแบ่งเป็นดังนี้ ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. วางแผน กำหนดเป้าหมาย วัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมาย กิจกรรม และงบประมาณ 2. จัดเตรียม หาข้อมูลและออกแบบเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมทางกาย แทนการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับนักเรียนวัยต่างๆ จัดหาอุปกรณ์และสถานที่ 3. การดำเนินการ จัดเกมหรือกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ 6 กิจกรรมทางกายหรือ 6 ฐาน โดยมีการประเมินผลเป็นระยะทุก 1 เดือน เป็นเวลารวม 3 เดือน เริ่มเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม ปี 2567 และมกราคม ปี 2568 4. การประเมินผล การประเมินผลการดำเนินงาน และปรับปรุงแก้ไขโครงงานให้ดียิ่งขึ้น สรุปรายงานผล ครูที่ปรึกษาและผู้อำนวยการโรงเรียน
ก้าวที่หนึ่งก้าวหนีตายเอาตัวรอด
วัสดุอุปกรณ์ 1. กำหนดพื้นที่สี่เหลี่ยม 6x6 เมตร หรือพื้นที่สนามตะกร้อ 2. ลูกบอลเล็กประมาณจับถนัดมือ จำนวน 2 ลูก 3. เนตสนามตะกร้อ วิธีการจัดกิจกรรมทางกาย หนีตายเอาตัวรอด 1. แบ่งผู้เล่นออก 2 ทีม ทีมผู้เล่นหรือผู้ถูกล่า และทีมผู้ตามล่าอยู่คนละฝั่งสนามตะกร้อ 2. ผู้ถูกล่ายืนตรงกลางในพื้นที่สี่เหลี่ยม 3. เมื่อสัญญาณเริ่ม ผู้ตามล่าจะโยนลูกบอลใส่ผู้ถูกล่า ให้โดนส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอล ถ้าโดนผู้ถูกล่าคนนั้น จะต้องออกจากพื้นที่สนามตะกร้อ ฝ่ายล่าจะโยนบอลสลับไปมาจนโดนผู้ถูกล่าครบทุกคน 4. เมื่อผู้ถูกล่าโดนอาวุธลูกบอลครบ ก็เริ่มเกมใหม่ เปลี่ยนสลับคู่จากผู้ล่ามาเป็นผู้ถูกล่า เล่นไปครบ 10 นาที จะเปลี่ยนไปก้าวที่สองต่อไป
ก้าวที่สองก้าวโยนห่วงล้วงไห
วัสดุอุปกรณ์ 1. ห่วงสายพานรถไถเก่าแบ่งเป็นสีละ 5 เส้น 2. ไห 3. ลูกปิงปอง 7 ลูกที่มีแต้มตั้งแต่ -3 -2 -1 0 1 2 และ 3 วิธีการจัดกิจกรรมทางกายก้าวโยนห่วงล้วงไห 1. วางไหให้ห่างจากผู้เล่นอย่างน้อย 6 เมตร 2. แบ่งผู้เล่นออกอย่างน้อย 2-3 ทีมตามสีของห่วง 3. ผู้เล่นยืนในจุดที่แกนนำกำหนดให้แล้วย่อตัวโยนห่วงไปด้วยความแรงของแขนด้านหน้าเพื่อให้ห่วงไปครอบเอาไว้ ถ้าห่วงครอบตามจำนวนเส้นผู้เล่นมีสิทธิ์ที่จะล้วงไหเพื่อเอาลูกปิงปองเพื่อเก็บแต้ม ถ้าโยนห่วงไม่ลงไม่มีสิทธิ์ได้ล้วงไหและไม่มีแต้มในรอบนั้น ถ้าห่วงครอบไหไป1เส้นมีสิทธิ์ล้วงไหแลกแต้ม ล้วงไห1ลูกอาจได้คะแนน -3 -2 -1 หรือได้คะแนน 1 2 และ 3 ใครมีแต้มรวมถึง 10 แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะ ทำวนไปจนครบ 10 นาทีแล้วเปลี่ยนไปก้าวที่ 3 ต่อไป
ก้าวที่สามก้าวยืดก้าวยิง อุปกรณ์ 1. หุ่นเป้านิ่ง 2. หนังยางร้อยเป็นเส้นยาวประมาณ 30 เซนติเมตร วิธีการจัดกิจกรรมทางกาย ก้าวยืด ก้าวยิง 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็น 3-5 ทีม 2. วางหุ่นเป้านิ่งไว้ห่างจากจุดยืน 10 เมตร ข้อ 3 ผู้เล่นนั่งลงหรือยืน ใช้มือและแขนยืดหนังยางค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาที แล้วผู้นำจะส่งสัญญาณปล่อยหนังยาง ผู้เล่นปล่อยให้หนังยางที่ยืดให้ไปชนเป้านิ่ง แล้วผู้เล่นทุกคนจะวิ่งไปดูว่าใครที่ยิงหนังยางไปโดนเป้านิ่ง แล้วเป้านิ่งกระเด็นไปไกลที่สุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะ แล้ววิ่งกลับมาเริ่มเล่นสลับกันไปมา ใช้เวลา 10 นาที แล้วเปลี่ยนไปเล่นก้าวที่ 4 ต่อไป
ก้าวที่สี่ก้าวจับก้าวปา
อุปกรณ์ 1. ป้ายแผ่นเป้า 2. ลูกดอก 3. ฉากบังลูกดอก กันลูกดอกเลยไปถูกคนอื่น วิธีการจัดกิจกรรม 1. แบ่งผู้เล่นเป็นทีม ทีมละ 2-3 คน 2. ผู้เล่นยืนห่างจากแผ่นเป้าไม่น้อยกว่า 6 เมตร 3. ผู้เล่นยืนแล้วยืดแขนที่มีลูกดอกขึ้นเหนือศีรษะให้สุดแขน แล้วโน้มตัวไปด้านหน้าสะบัดข้อมือให้สุดแรง ให้ลูกดอกพุ่งไปที่แผ่นเป้าให้มากที่สุด เมื่อผู้เล่นเล่นจนครบ ผู้นำและผู้เล่นวิ่งไปดูและนับคะแนน แล้วเดินกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง สลับไปมา ใช้เวลาเล่น 10 นาที แล้วเปลี่ยนไปเล่นก้าวที่ 5 ต่อไป
ก้าวที่ห้าก้าวหน้าก้าวหลัง
อุปกรณ์ 1. ลูกเทนนิสผูกติดปลายเชือกยืดได้ 2. ห่วงหรือยางรถจักรยานยนต์เก่า วิธีการจัดกิจกรรมก้าวหน้าก้าวหลัง 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็นทีมอย่างน้อย 2 ทีม และเล่นครั้งละทีม 2. นำห่วงยางหรือวงล้อวางห่างจากผู้เล่นประมาณ 3 เมตร ให้รอบตัวผู้เล่น 3. ผูกเชือกติดกับลูกเทนนิสที่มีสายร้อยไว้ปลายเชือก 4. ผู้เล่นยืนตรงกลางและใช้มือตวัดเชือก ให้ลูกเทนนิสกระดอนจากพื้นขึ้นให้สูงกว่าศีรษะ เหวี่ยงข้อมือให้ลูกเทนนิสข้ามไปข้ามมาด้านหน้าด้านหลัง ให้ลูกเทนนิสตกระหว่างกลางวงล้อ ใครตกกลางวงล้อมากที่สุด ทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ และทำวนไปวนมาจนครบ 10 นาที ไปต่อกิจกรรมก้าวที่ 6 ต่อไป
ก้าวที่หกก้าวกระโดดโลดเต้น
อุปกรณ์ 1. หนังยางร้อยหรือถักเป็นเส้นยาวประมาณ 2 เมตร วิธีการจัดกิจกรรม 1. นำหนังยางมามัดติดกันให้เป็นเส้นยาว 2 เมตร 2. ผู้เล่น 2 คนจับปลายยางยืดทั้งสองข้างให้ตึง 3. ผู้เล่นวิ่งมาแต่ไกลมาถึงแล้วกระโดดข้าม ตั้งแต่กระโดดระยะที่ 1 ถึง 3 ห้ามโดนเส้นยาง ส่วนท่าที่ 4 ขึ้นไป แต่ท่าที่สี่ให้สัมผัสได้ แต่ต้องกระโดดการใช้ขาหรือเท้าเกาะก็ได้ ขอให้ผ่านถ้าไม่ผ่านก็สลับให้ทีมต่อไปเป็นผู้ลงมาเล่นกระโดดจากท่าที่หนึ่งใหม่ใช้เวลา 10 นาที เมื่อครบ 6 ก้าว 6 กิจกรรมทางกาย วันหนึ่งร่วมกิจกรรมครบ 60 นาที
สรุปได้ว่ามีนักเรียนเข้าร่วมโครงงาน เรื่อง 6 ก้าวเปลี่ยนชีวิต พิชิตอ้วน สมส่วนสมวัย จำนวน 8 คน มีผลการดำเนินโครงงาน จนทำให้มีน้ำหนักลดลงสมส่วนทุกคน โครงงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และสมมติฐานที่ตั้งไว้